โครงการ Phenix ประตูน้ำ แหล่งรวมศูนย์อาหารใจกลางเมือง จัดงานเปิดตัวอร่อยฟินบินได้ ร่วมกับบัตรเครดิต KTC มอบประสบการณ์ความอร่อยแบบ non-stop ที่ Phenix Food Lounge ให้ลูกค้าได้สัมผัสความอร่อยจากร้านอาหารชื่อดังหลากหลาย ที่คัดสรรโดยคุณหลีดและพีพันธ์ เช่น ข้าวมันไก่ มันไก่ by เชฟแมน เทคเบรก ขาหมูโบราณกระทู้ จุฑารส หลี่เจกตง เป็นต้น ลูกค้าผู้ถือบัตร KTC จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย โดยภายในงานมีศิลปินดารา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังมาร่วมแสดงความยินดี โดยมีไดไดอาน่าจงจินตนาการรับหน้าที่เป็นพิธีกร
KTC นะคะในจริงๆในงานอร่อยฟินบินได้นะคะ วันนี้ก็ KTC ก็ได้ร่วมมือกับทาง AWC นะคะกับ ทางนี้ซึ่งเราคิดว่าที่นี่จะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับนักชิมทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าทางพี่หลีดเองเนี่ยได้คัดสรรร้านอาหารที่เด็ดที่สุดในแต่ละจังหวัดต้องเรียกว่าแต่ละจังหวัดของประเทศมารวมไว้ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นนะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับการ
ค่ะ
ทานอาหาร นะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับสมาชิกบัตร KTC ก็จะได้สิทธิพิเศษในทุกๆร้านนะคะในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ในฐานะตัวแทนบริษัท AWC นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย AWC เราไม่ได้มีแค่เรื่องอาหาร เรามีไลฟ์สไตล์เรามี retail นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องการ expert ในแต่ละสายที่มาช่วย partner กับเรานะครับเราได้ร่วมมือกับคุณรีดนะครับคุณรีดก็เป็น expert เรื่องอาหารก็คงไม่มีใครในประเทศไทยละที่จะ expert ได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่อง partnership เรื่องบัตรเครดิตนะครับก็ต้องขอบคุณทาง KTC นะครับก็คือเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ partner กับ คู่ expert ทั้งสองท่านนะครับ เพื่อร่วมสร้างอร่อยฟินบินได้ไปที่ Phenix ด้วยกันครับผม
เอามีคนหลายคนถามว่ามันอร่อยฟินบินได้ยังไงคะ KTC อืม
คือ อร่อยฟินอร่อยอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดมาที่นี่ทุกร้านอร่อยหมด
อืม
นะคะ ฟินพอเราได้ทานอาหารอร่อยเราก็จะรู้สึกฟินแล้วทำไมบินได้เราเป็นนก
ค่ะ ค่ะ ฟินเลย อ่ะทำไมบินได้อืมค่ะ
Phenix ใช่ไหมคะเราเป็นนก Phenix ที่ต้องบินได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าบินได้คือว่าทานแล้วก็ตัวเบาด้วยเนื่องจากว่ามีสิทธิประโยชน์ที่เตรียมไว้ให้ที่เนี่ยหลาย
อืม ค่ะ
โปรโมชั่นที่ดี
หลายอย่างมาก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นได้รับทันทีไปเลย cashback หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถใช้คะแนนเป็นส่วนลดได้ที่นี่ในทุกๆร้านนะคะเพราะฉะนั้นพอเราอร่อยแล้วเราก็เบาตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นมาที่ Phenix ประตูน้ำแห่งเดียวเนี่ยนะคะอร่อยมันแน่นอนมันฟินฟินปั๊บบินได้ต้องบัตร KTC เพราะอะไรได้ทั้ง
เท่านั้น ครับ
cash card ได้ทั้ง cashback ได้ทุกชนิดเลยและโดยเฉพาะเจ้าแห่งเรื่องของอาหารเนี่ยต้องยกให้กับ
และก็เอาค่ะ
KTC ค่ะค่ะ
หมายถึงว่าร้านไหนใช่ไหมคะ
บัตร credit card ครับของคุณวิเชษ
ของ KTC จริงๆก็จะมี
KTC ค่ะต้อง KTC
KTC ก็จะมีอย่างที่พี่หลีดบอกไปนะคะว่าเราจะมีทั้ง
ค่ะ
cash card นะคะแล้วก็มีส่วนลดนะคะแล้วก็สามารถนำคะแนนที่มีอยู่ในบัตรเครดิตนะคะมาแลกเป็นส่วนลดได้ด้วย
ค่ะ อืม อ๋อเรียกว่าได้ทุก
นะคะ ค่ะ
รูปแบบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
cash card ส่วนลดคะแนน
ค่ะ
นำมันใช้ได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆวันนี้ก็จริงๆเชิญทุกท่านนะครับตอนนี้
redeem เริ่มเลยเริ่มวันนี้ด้วย
วันนี้เลยครับใครก็ตามที่ถือบัตร
เริ่มวันนี้เลย
credit card KTC ตอนนี้นะครับเชิญลงไปข้างล่างเลยครับ ground floor รับ voucher เลยเฉพาะวันนี้200 บาทมากินข้าวต่อได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
200 บาท200สิทธิ์เริ่มวันนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าวันเนี้ย200สิทธิ์คือวันนี้เลย
เราอาจจะเริ่มช้านิดนึงแล้วตอนนี้แถวข้างล่างยาวมากพอ
ค่ะ
อ๋อ
สมควรแล้ว
ได้ค่ะ
ค่ะได้เรื่อยๆเลยค่ะใช่ถูกต้อง
ค่ะ
คือได้ทั้ง3แบบ cash card
cash card
แล้วก็ส่วนลด
ส่วนลด แล้วก็เอาคะแนนมาในบัตรเนี่ยมา
คะแนนมาแลก
เอาคะแนนในบัตรมาแลกส่วนลดได้อีกค่ะ
แลกเป็นส่วนลดได้ ค่ะ
คุ้มมากค่ะนี่แหละค่ะคือ KTC คือชั้นล่างเนี่ยเชฟแมนรู้อยู่แล้วและเชฟแมนเนี่ยไม่ได้เหมือนกับร้านที่คุณไปทานเชฟแมนเพราะเขาคัดเมนูพิเศษไม่เหมือนที่อื่นต้องมาที่ Phenix เท่านั้นข้างล่างมีชาตรามือนะคะมีอิตาเลียนแล้วก็มีเวียดนามนอกจากนั้นแล้วก็ยังชั้นบนนะคะอันนี้คือสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นหอยทอดผัดไทยราดหน้า ขาหมูกระทู้ภูเก็ตมิชลินนะคะข้าวมันไก่สิงคโปร์เรียกว่าครบจบตรงนี้ทั้งของหวานของคาวและของจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าโอท็อปสินค้ามาแล้วด้วยนะคะครบจบที่ตึก Phenix ประตูน้ำอร่อยฟินบินได้สมชื่อค่ะ
ค่ะก็คือสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าภายใน
ค่ะ
3 เดือนนี้แล้วเราคิดว่าพอหลังจากจบโปรแกรมนี้ทาง KTC ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ร่วมกับทาง
ค่ะ
AWC แล้วก็จากทางพี่หลีดในโปรแกรมอื่นๆด้วย
ค่ะอยากเชิญชวนมานะคะคุ้มจริงๆค่ะตอนนี้ค่ะ
KTC ก็จะมีสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ถือบัตรเยอะเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีซื้อก็ได้
ค่ะ
cashback เป็นเงินสดกลับมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บางทีไปหลายร้านเลย ถ้าถือบัตร KTC ก็จะมีส่วนลด
ส่วนลดใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะที่ตึก Phenix KTC เข้ามาร่วมแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ใช่
แน่น ค่ะ
Cash Card Cashback แล้วก็เอา point มาแลก
มาแลกด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็ได้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะถูกใจคนถือบัตร KTC
อืม
ค่ะ
ใครยังไม่มีรีบ
ค่ะ
apply เลยอ่ะน้อง
ได้ค่ะอ่ะ
ถือบัตร KTC ไหมนี่
น้องรุ่นใหม่เด็กอายุ 15
อายุ 15 เองเลยน้องรุ่นใหม่เลยอ่ะ KTC อยู่คู่กับเราเลย ค่ะ
ที่จริงวันนี้มิย่ามาร่วมกิจกรรมค่ะอร่อยฟินบินได้ขอบอกให้เลยว่าจริงๆมิย่าแอบเดินมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เห็นอาหารหลายประเภทเยอะมากๆเลยค่ะเชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนครับมาที่ Phenix ครับโดยเฉพาะโซนนี้เลย Food Lounge ชั้น 4 ครับเรียกได้ว่าอาหารหลากหลายมาก
ค่ะ
แล้วก็มีมิชลินด้วย
ค่ะ
รวมถึงแน่นอนว่าเราจะมาอร่อยฟินบินได้
ใช่
รวมถึงสิทธิประโยชน์อีกมากมายมากเลยครับ
ค่ะ
จะเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาชิมมาฟินกันที่นี่ให้ได้ครับผม
หมุดหมาย KTC น้องจ๊ะ
ครับผมก็ ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาอร่อยฟินบินได้กันนะครับ เพราะว่าPhenix Food Lounge ผมบอกเลยครับว่าอร่อยทุกอย่าง
และโดยเฉพาะบัตร KTC คุ้มสุดคุ้ม
ครับผมตามนั้นครับผม
ขอบคุณค่ะ